เนี่ยจ้ะ ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า ป้าชื่ออำพรชื่นจิตนะจ๊ะ มาบ้านแหลมก็ต้องมาทำชาเตยหอมกันจ้า เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวป้าตัดนี่เลยนะ เนี่ยจ้ะ ก็ตัดเลือกที่ต้นสวยๆอย่างเงี้ย อันไหนไม่ดีเราก็เลือกทิ้งแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างอีกที ป้าก็มีความสุขเลี้ยงหลานไปด้วย ลูกก็จบหมดแล้วเลี้ยงหลาน ป้าก็ได้มาทำชานี่แหละมีประโยชน์ แล้วก็มาล้างให้สะอาด พอสะอาดดีแล้วเราก็หั่นเนี่ย ป้าก็เอามาหั่น หั่นให้พอสวยงามอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าใครจะชอบเล็กชอบใหญ่ ของป้าก็จะเป็นแบบเนี้ยจ้ะ แล้วป้าก็เอาไปตากแดดแดดหนึ่ง ตากเพื่อว่าไม่ให้มันเกิดเชื้อรา เนี่ยตากให้มันโดนแดดได้อุณหภูมิที่เหมาะกับการที่เราจะเอาไปอบ เพราะเคยทำครั้งแรกอะป้าอาจจะแบบไม่เคยอะมันจะลา ถ้าเราเอาไปขายเนี่ยมันจะไม่ถูกต้อง นี่คือถ้าเราตากแล้วแล้วเราไปอบเนี่ยมันจะไม่เป็นจ้ะไม่เป็นลาเลย แล้วอยู่ได้เป็นเดือน พอแห้งได้ที่แล้วแต่ไม่ให้สีมันซีดให้สีมันสวย แล้วป้าก็เอามาคั่ว คั่วเพื่อให้หอม แล้วอยู่ได้นานจ้ะ คั่วแล้วก็ไปใส่ห่อบรรจุภัณฑ์ได้เลยค่ะ ใครอยากทานก็มาขอป้าพรป้าพรก็ให้ซื้อก็ขายในราคาถูกๆกัน ก็ติดใจมาชิมมาช็อปกันช่วยซื้อกลับบ้านกัน แล้วก็มาพักโฮมสเตย์ด้วยจ้ะมีโฮมสเตย์ราคาก็ไม่แพงค่ะเป็นกันเอง เพื่อนกันหาปลา <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ติดริมแม่น้ำถีชาวบ้านเลยจ้ะเป็นแบบไทยๆของเราเลย ถ้าใครอยากมาพักที่บ้านแหลมต้องมาเรียนรู้วิถีชาวบ้านของเรา ชาวบ้านของเราก็จะมีกิจกรรมคือทำนาบ้างแล้วก็ทำชาเนี่ยจะเป็นอาชีพเสริม รสชาติก็หอมชื่นใจมากๆเลย เดี๋ยวต้องไปลองกันนะจ๊ะ ลองแล้วจะติดใจจ้า <laughs> ชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวได้นะจ๊ะ ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า